ฉากนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติได้มาสัมผัสผลงานการแสดงจากพระเอกรับเชิญในค่ำคืนนี้ พบและสัมผัสแล้วกับพระเอกขวัญใจมหาชน ต้น ศุภโชติวงศ์สุวรรณ พระเอกผู้ชายวันนี้มาร่วมทำการแสดงกับพระเอกระวังวานด้วย ติดตามไปด้วยดาวตลกลูกจิ๊บขำจังและดาวตลกยงยุทธลูกหยี
สวัสดีจ้าแม่ มายืนเห็นกระหล่ำกระแหลมนึกว่าจะไม่ค่อยมีคนซะแล้ว
ยังไงจะรอฝนเนี่ยอย่าลำยืดยาดเหลือเกิน
ไม่ตกที่นี่ไม่มีฝน
เรา
สุดเสียงแห้งต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ
ขอ กราบมาแนบตัก จากใจตน ท่านอย่า เพิ่งบน เอียงบาย เสียงมันก็แห้ง แรงมันก็หาย ยกมือ วอนไหว ดังว่า โอรสวัยรุ่น ของจอมราช สืบเชื้อกษัตริย์ ใจสิง นิสัย พยา เย่อหยิ่ง ฝีมือ ก็นิ่ง หนักหนา ชื่อเสียงเซ็ง
ใช่ใช่จิ๊บ
ลงรับรางวัลได้ไหมเนี่ย
ฮะ อะไร
ลงรับรางวัลได้ไหมเฮ้ย
ใคร
ขออนุญาตหัวหน้าก่อนขออนุญาตหัวหน้าก่อัน
ลิเก ขอห้าห วหน้าขอรับรางวัลข้างล่างได้เปล่า
โอ้ยเฮียเรื่องเงินจะไปขอทั้งผู้ตีนเลยนะ เวลามันรักมึงบอกมึงน่ะ
เรื่องปากเรื่องท้องต้องลงไปเออ
ลงไปอย่างเดียวไม่ได้ต้องร้องเพลงด้วยเดี๋ยวมันฟาว
เอ้า
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่มีให้กับเราตลกลูกจิ๊บคำจังและก็ยงยุทธลูกหยี
โอ้โห ถ้าไม่เรียกนี่มองไม่เห็นเลยนะพี่ให้ร่ำไม่รวยนะพี่นะ
กราบขอบคุณอย่างสูงนะสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับดาวตลกทั้งสองนะครับขอบคุณ
อายุมั่นขวัญยืนเชียว
ขอบคุณมากครับโอ้โ
นะ
โอ้ยให้รวยๆนะพี่นะ
ห รางวัลดีรู้งี้กูไม่เล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วขอบคุณมากครับ
ได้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 พี่จำได้ให้ร่ำรวยนะพี่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับและ
พรุ่งนี้อย่าลืมนะเจ็ดสี่นี่อย่าลืมนะ
โอ้โหไอ้ที่ผ่านงวดแล้วยังใช้หนี้เขาไม่หมดเลย และที่นั่งเหลือๆไม่พกกระตังกันมาเลยไงนะ ดูก็ดูฟรีนะไม่ตกรางวัลลิเกนะ
มีใครเรียกหนูอีกคน ไหมคะ
อ้าวตอแหลมาแล้วมึงเสียงใครอ่ะ
เอ๊ะ เสียงคุ้นๆไหม
อืมเสียงคุ้นๆเสียงคุ้นๆเอาเถอะไม่ต้องร้องเลยกูได้รางวัลแล้ว
นั่นน่ะสิ เหมือนใครสักคนหนึ่ง <laughs> ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ไอ้พอรถชื่อมันมันมันแงซาย
จะมาแง่ทราย
มาทั้งที ก็ต้องเซ็กซี่ทั้งข้างบนและก็ข้างล่าง เด็ดดี หน่อยจริงเหรอ พอดีว่า ขึ้นเฝ้า อยู่ไหมคะ
มาแล้ว
เด็ดดี
ไอ้จิ๊บ
สายเดี่ยวเที่ยวดึกก้นตึกตอแหลมาแล้ว
น้องมาขึ้นเฝ้าพี่คะ
ไอ้ ไอ้จิ๊บไอ้ยุทธ
ไปรับรางวัลรับรางวัลก่อน
ฮะ
ขอบคุณมาก
เสียงมาวันนี้คุ้นๆเลย
อ่า
สวัสดีค่ะ
รู้เลยว่าเป็นใคร
ใครอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาไง
ขอบคุณค่ะ
ทุกวันน่ะเวลานี้ตรงเป๊ะเลย
อืม
ดวงมารจะต้องมาขึ้นเฝ้า
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ถึงว่าดิท้องมารมา
ดวงมาร
ของงานบ้านมึงนี่คนละเรื่อง
เด็ดเดีย
เอางี้ดีกว่า
วน้องมันอันมาขึ้นเฝ้า
มึงไปข้างนอก ไปข้างนอกตำหนัก
เออ
ถ้าหากว่าเป็นดวงมารจริงๆแล้วก็
ตบรางวัลด้วยนะ
ให้กลับไป
เออ
บอกกูไม่อยู่
นั่งเฉยๆ
โอเคโอเค
ญาติเยิดยาวกังวานไม่สนใจหรอกมาก็ต้องมาตบรางวัล
จัดไปจิ๊บจัดไปเลย
ยายาวกังวานก็ไม่สนใจยาเยยอะไรที่ไหน
ไอ้จิ๊บเหงาเนี่ยเดี๋ยวให้จิ๊บออกไปดูแล
เด็กเมีย
เดี๋ยวดู
เด็กพี่อยู่ที่ไหนอ่ะ เพราะฉันลงมาขึ้นมาเด็กพี่ทำไมไม่ออกมาต้อนรับหน่อยดูสิเอาใครมาต้อนรับบ้างก็ไม่มีเลยเจ้าพี่ ลงมาเมื่อยมากเลยเจ้าพี่
จ้า
เจ้าพี่ทำไมไม่ออกมา ลงมาเมื่อยนะเนี่ย
ถ้าไม่โดนตีนมึงนอนไม่หลับมั้งเนี่ย
อุ้ยเห็นพอดีเลย
สวัสดีจ้า
อันนี้หน้าเหรอคะ เดี๋ยวคุณรองเท้าที่ใส่ทำไมเหมือนกันเลย
ไอ้เจ๊เขาด่ามึงหน้าส้นตีนอ่ะ
โอ้ยเฮียกูรู้แล้ว มึงจะย้ำทำไมเล่า
เออ
เออ
เป็นไงแม่ลิเกคณะนี้
เด็กพี่ เด็กพี่อยู่ไหมอ่ะไอ้สิง
อีดอกนี่เขาเป็นอะไรเนี่ย
ไข่ดอกไหนนี่กูเป็นทหารหลวงยศกูเป็นอะไรแล้วมึงเป็นใครเนี่ยฮะ
เนี่ย หมายถึงว่าเนี่ยแม่เนี่ยแม่
ไม่ต้องมาจับตกปกอีกเด็กเด็ก
แหม
เด็กเด็ก
คำกระตกกระโปก
อยู่แล้ว
สกปรก
เออ อืมจับเพียงนิดเพียงนิดทำปัดโทจับเพียงนิดเพียงนิดทำปัดนั่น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 ตอแหลให้สะบัด
ว่าใคร
ชม
จริงเหรอ
จริงๆมาไงพระหลานหลวม
ก็ หลวงหลวงหลวงไหนบ้าอะไรนะ
ที่หมายรุ่นนี้ต้องหลวมเลยล่ะ
นี่ไม่เคยผ่านผู้ชายมาก่อน
เหรอ
วันนี้ก็อยากจะมาผ่านกับผู้ชายแต่ก็คงไม่ใช่มึงหรอกนะเพราะหน้าอย่างมึงเนี่ยขาอ่อนกูก็ไม่ได้แอบหรอกนะเลยเพราะฉะนั้นเด็กปีอยู่ไหม
ใครนะ
เด็กปี
เด็ดปี้
เด็กปีหายไปห้าอยู่ไหมอ่ะ
อีที่ไผ่นี่เขาเป็นอะไรเสียงเขาเป็นอะไรนะ
กูอ้อนกูอ้อนเสียงกูแห้งแล้วแล้ว
เอาแค่จริตไม่ต้องถึงดัดจริต
เออเอออาจจะดิดตัวดิดนิดนึง
เดี๋ยวมาหาแค่นะ
ไม่ไหวเสียง
หืม
หงายสิอ่ะ
ห้องขัด กังขา ฟ้าให้กำเนิด พระเกิดอำนาจ สมเป็น เชื้อชาติ ราชา
ขอไปครับสำหรับมีเสียงแห้งนะทำการแสดงไม่ดีเลยนะครับ
ทหาร
วันนี้
ผู้ชมเยอะวันนี้ผู้ชมเยอะนะวันนี้วันนี้เยอะมากเลยเยอะมาก
ครับผมครับ
เยอะเลย
ครับผม
น้องวาวเล่นก็มีคนแค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
เออ
น่าชื่นใจ
วันนี้
เดี๋ยววันนี้วันนี้ต้องให้สุภโชครับรางวัลก่อนเดี๋ยวสุภโชคสุภโชคต้องรับรางวัลก่อน
ขอบคุณน้องสาวนะครับขอบคุณครับ
อ๋อยังไงต้องรับรางวัลก่อนใช่ไหม
ไอ้หาเดินเหมือนรับเบี้ยยังชีพยังไง นี่แม่กูไปวัดเทียนถวายไหนเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณพี่สาวด้วยนะ
มีหวายเดียวนี่แน่
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับพระเอกต้นสุภโชติ
ครับ
ชาติหน้าฉันใดขอให้เกิดเป็นคนดูมั่งกูนะ
ทำไม
กูจะถ้ากูเกิดมาเป็นคนดูในชาติหน้านะกูจะตบรางวัลโจ๊กอย่างเดียวเลย
ครับขอบคุณ
กูจะไม่ตบพระเอกหรอก
ทำไม
เออดีว่ะไอ้เหี้ยความคิดมึงดี
ทำไมอ่ะ
ดีไหมล่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่หมายเขานึกว่ากูเข้าเซเว่นไม่เป็นมั้งเนี่ย ไม่ใช่ของมึงไอ้จิ๊บไม่ใช่ของมึง
กูมีมา
ใครอ่ะ
ไอ้จิ๊บหายรับรางวัลจากแม่ซื้อ โอ้ยยังมีฟัดด้วย
อ้าวคนดูในทางบ้านเขาไม่เห็นเพราะกูรับห้องมาแล้วมึงก็พูดกับฉัน
งายงายมึงรู้จักไหมงายอ่ะ เอาแง่ตายเหรอ
กูก็ว่ามามาหาใครหงายสิงหงายสิงสิงพ่อมึงสิ
แสดงว่าคนให้เรื่องกูผิด
ใช่
เอาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกูไปออกแขกเลิกเล่นใหม่เลยนะ
พอแล้ว หาจะเลิกตีสองไงเรา
คน
ว่าเขาให้เลิกกูอย่างเงี้ย
คนให้เรื่องไม่ ไม่ใช่หูมึงเพี้ยน
เอาเหรอ
หูมึงเพี้ยนไม่
มาหาพระโอรส
ยายเมตตา อยู่ไหม
กูว่าแม่
นี่มึงมึงให้กูเข้ามาสักทีสิเนี่ย
กูต้อง เออ
กูเกลียดเสียงมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูกำลังฟังดูว่ามึงพูดอะไร เนี่ยอายุเยอะนะลิเกอายุเยอะจะเป็นอย่างนี้
ไม่
คือ กูจะพูดยังไงดีวะ
เขียนปี้อ่ะกูเรียกเขียนปี้อ่ะ
เออหมายเลขมึงเรียกไม่สามารถให้บริการทางเพศได้
ทำไมล่ะ ก็มาช่วยฟ้องเฉยๆจะปรึกษาหาเลย
ฮะ เขาออกเขาบอกว่าพระโอรสเนี่ยออกมาบอกว่าเขาไม่อยู่
ไปไหน
อยู่ข้างใน
สรุปให้อยู่ไหม
อยู่
อยู่
อืม
อ่ะกูก็จะเข้าไป กูปวดหัวกับมึงไว้ลอย
ไอ้ชิบหายมึงลองไปยืนมองนะงานนี้ให้แม่ครัวต้มน้ำกระท่อมเลี้ยงลิเก
ไหนล่ะ ไหนมึงบอกว่าถ้าพี่อยู่ไม่เห็นจะอยู่เลยแต่พี่ไม่เห็นอยู่ตรงไหนเลย
แค่อยู่
ตุย
ก็
ตุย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 ตะดุยตะดุยตะดุยตุยตุย
พลัด พลัดหลวง
ตุยตุยอันตุยตุยตุย
จ้า
พลัดหลวง
ตุยตุยอันตุย แต่พี่ไม่เห็นเล อะ
ลุกเถอะ
ทำไมหรอ
ลุกเถอะ
ทำไม
เดี๋ยวถ้าไม่ลุกนนพระโอรสเริ่มลุกแล้วนั่น
อย่า
ทำไมอะ
อะไรนะ
อย่าอะไร
อย่า
นิดนึงจะลุกแล้ว
ยาอะไร
อย่าหยุดนะ
พี่
อันนี้ก็จังไร
หม่อมฉันเองอะ ดูมันจะมาขึ้นเฝ้าเจ้าพี่แต่บังเอิญว่า มีหมากระเป๋าสองตัวนะขวางหน้าประตูเอาไว้
ที่ผายเรียกหมากระเป๋า
ดวงมาร
เฮ้ยสวยเรียกกูเรียกหมากระเป๋าเหรอเป็นไงแม่
ไม่ไม่
อ๋อ
ลิเกฉากนี้เป็นไง
เป็นยังไง
ดูแต่งตัวสิ
อ่ะ
ทำไมอะ
ที่ผายมันอยู่สี่แยกไฟแดงอะ
ทำไม
ไอ้แกเหลืองเขียวแดงเลยนะ
นี่ตั้งใจใช่ไหม
เออ
นี่มึงแต่งตัวอย่างกับยาแก้อักเสบนะเหลืองแดงอะมึงอะ
แหม
พี่
มาเป็นแคปซูลเลย
ไม่อยากคุยเลยเพราะว่ามีคนอื่นอยู่ถ้าพี่มาคุยตรงนี้
ไอ้
มืออยู่นี่
โอ้ย
อะไรนะ
ผมต้นสุปโชค
อ้าวอีควาย ผีบอกไม่เลย
ยัดหาเข้าไปแล้วกันเดียว
มึงไม่เคยสิ
แหมแหมจับจะกระจับปลาอะไรกิน
นี่ ดวงมาร
ค่ะ
ขึ้นเฝ้าพี่ ตำหนักส่วนตัวมีเรื่องอะไร
ก็เห็นเจ้าพี่เนี่ยยังไม่ได้ทานอะไรเลยก็จะเอานมมาให้ดู เดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะ
เออ
นี่ดวงมาร
อย่าดูด
ไม่รู้ได้ไงว่าพี่ไม่ชอบดูดนม
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่ชอบ
จริง
กิน
มันแสลง
เหรอ จะดูดอะไรอ่ะ
กินไม่ได้นมเนี่ย
เออ
เออ
เปรี้ยวแล้วหมดอายุแล้ว
มึงว่ามึงว่านางเอกกูแก่เหรอ
มึงก็ว่าเขา
เออ
มึงว่านางเอกกูแก่เหรอ
นี่เจ้าพี่ไม่ต้องย้ำค่ะ
แก
เจ้าพี่ก็พอดีน้องนะมันเป็นโรค
ทำไม เป็นโรคอะไร
โรค งี่
หืม
เหงา
อ๋อเหงา
ก็เลยมาหาเจ้าพี่อ่ะ
เหงา
ก็อยากให้เจ้าพี่เนี่ยหายาแก้งี่เหงาให้หน่อย
โอ้โหอ๋อ
หายเสียวทั้งหลานวัดมึงพูดเงา
งี่เง่างี่เง่า มันไม่มีหรอกยาพันเนี้ย
เป็นเจ้าพี่ไม่งี่ เหงาบ้างเหรอ
ถามจริงๆใช่ไหม
อ่ะ
จริงๆแล้วพี่ก็งี่
เนี่ย
เหงา
อ้าว
เหมือนกันนะเหงาอยู่เหงาอยู่
เหงาเหงา
เหงาไหม
เหงามาหลายปีแล้ว
สงสัยอ่ะ
สงสัยอะไรอ่ะ
สงสัย
อะไรวะ
แล้วตัวมาสงสัยอะไรตรงนี้
สงสัย
อีมัน
น้องมันพี่
อาการเขาหนัก
ใจหายแวบเลย
สงสัยผิวเนื้อน้องไข่เอาผัวฉันอย่างกระเดา
ลงมา
นอนมาแล้วไม่พี่เอ่ยปากรักน้องหรือเปล่ารัก
นี่
เอา
ดวงใจนะจ๊ะต้องจ๋า
ไม่ชอบ
ทำไม
จะให้ต้นมันอากินอนมอาจากกระเตา อะไร
ก็ไม่ชอบกินนม
วันวัน ลอย
นี่ทะลึ่ง
เงาก็เย็นทำเป็นกีเงา
นี่ลงมา
ทำเป็นยานเองดวงใจเกเรบอกได้ไหมเรา
ทะลึ่ง
ไม่ ลืมเรา
หาย
เอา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 เนี่ย
เอา เป็นอะไร
ไอ้ที่ผายเดี๋ยวเบาหวานก็ขึ้นหรอก
ไม่ใช่
ทำไม
กระดานหนีบขา ช่วยกูหน่อย
ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่ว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 ยหน่อย
เรียกว่าเสียว
เออแล้ว
ไอ้เจ็บ
ไอ้กิ๊บ
ไอ้มัน
สันดานเนี่ย
ไอ้กิ๊บได้เหรอ
ไม่ใช่ไอ้จิ๊บเนี่ยมันไม่ใช่จิ๊บธรรมดาเนี่ย
กิ๊บอะไร
ไอ้จิ๊บหาย
พูดถูก
อยากไป
อันนั้นมันชิป
จะขอให้ดึงขึ้น
สันดานจะให้ต้นมาอากิบนมกากเมา
โอ้โห ไม่ได้
อะไรรถอชวนเล่นงอนเงางอนเงิน
กลับไป
ทำเป็นงีเงา
ยังอีก
ทำให้ยืนเองนมจะใหญ่หรือเล็กบอกได้ไหมเรา
บอกให้หยุด จะกลับไม่กลับ ไม่กลับใช่ไหม
จะไม่ต้องว้าย
งานนี้ไม่ได้แดกกูหรอก
ไป
กูมีซิป
ลิเกหลายคณะไงก็ต้องดึงกางเกงไง
เขาเรียกไอ้ลิเกรู้มากไง
ดูเยอะ
เรื่องดึงกางเกงมึงต้องคุยไอ้ที่ผายหาตังค์กูก่อนดิ
ทำไมอ่ะ
หายไปดึงมาเมื่อกี้หายไปแล้ว
ผมหน้าพ่อแก่ลงโทษมึงอะ
เฮ้ยไม่เอาเพลงนี้เอาเพลงนี้ดีกว่า
เปลี่ยนเหรอ
สุภโชคชอบเพลง
เพลงอะไรเพลงอะไรเดี๋ยวกูจะได้ร้อง
เพลงนี้เลยมันติดปากเลย
เออมึงถอยกูหน่อยถอยกูหน่อย
หอยทางเพียงนิดเพียงนิดนั่นแหละทางหอยสักนิดสักนิดนั่นแหละ
โอ๊ย
หอยแม่มึงสิเออเขาไม่แต่ทางหน่อย
ห่างหน่อย
หอยทาง
เออถ้าทางทาง
หอยทางไอ้เหี้ยไอ้
โอ้
เออ
เหี้ย
ยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ลักษณะต้นสุภโชคก็ไม่ใช่แนวนี้
ไอ้เหี้ยไปคนละเพลงเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ ฮ
หืม
ชอสตี
โอ้โหมาแนวแขก
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
นาฮี โตเรเก
ถ้าเขาแขกกูก็ต้องของเจ้าของร้านแล้วแหละ
โตเรเก เอามามา
ไม่มีแขก
ดูมัน
โตเรกาเรเกออนเฮ
กลับไป
นี่นี่
อันนี้มันลูกกระบอกอันนี้มันลูกกระบอกอันนี้มันลูกกระบอก
ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว
ทะลึ่งอะไร
เออ
เล่นมาหลายคณะมันทะลึ่งแกจังไรเนี่ย
ทะลึ่งอะไรตรงไหนอะ
อะไรกระบอกกระบอกอะไร
นี่ถ้าทะลึ่งกูก็ไม่หัวเราะกันหรอก
ก็รู้ก็
นี่แกแสดงว่าแกก็ทะลึ่งอย่างที่มันบอกนะฮะ
เอาคิดกันทั้งนั้นเลย
อะไร
อะไร
นี่อันนี้มันลูกกระโปง กระโปงกระโปง
ก็
กระโปงภาษาอินเดียว่าอันนี้มันหัวเข็มขัด
อ๋
อ๋อ
อันนี้มันกูหมายถึงการแต่งกาย
อใส่
เอา
เขา
กระกระโปะกระโปะกระโปะ
การแต่งกายเขา
เออกูไปเรียนเนี่ยภาษาอินเดียมาจากประเทศเทารัฐกูผิดตรงไหนอะ
ไอ้เหี้ยตลาดเขาเรียกตลาดตูรัส
เฮ้ยขอบคุณนะ
เนี่ย
มีไหน
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแล้ว
นาโฮนาเฮ ไอยอนนาฮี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 
แน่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 
อันนี้ภาษาอินเดีย
เออ
ด่ากันด่า
เฮ้ย
ด่า
อะไรกูผิดตรงไหนเนี่ย
มึงด่ากูไง
กูไม่ได้ด่ามึงเนี่ยอ่ะไอยอนนาฮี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 อ่ะไอยอนหน้าตาดี
เอามาด่ามึงด่าไง
หน้าตาดี
อ๋อ
หน้าตาดี
อ๋อหน้าตา
เออ
หน้าตาดี
ไอ้รางวัลรางวัลมารางวัลมา
หน้าตา
ใครเนี่ยคุณคุณเนี่ย
รางวัลมารางวัลมา
ขอบคุณนะพี่ชายพี่ต้น
ทุกคนเลย
เมื่อคืนได้มาป่ะไม่ได้มาแหละ
ออกมาดูคณะนี้
ขอบคุณค่ะ
พี่ชาย
คณะเดียวเลย
นาโฮนาฮีพี่เขานาฮีนาฮีนา
พระเอก
เฮ้ย
อะไร
วายเขา
ก็บอกว่าพี่เขาใจดีใจใจดี
ไว้เลยนะพี่นะ
จากทีมงานเพื่อนเพชร
สันดานมึงปากเสีย
ดีใจดี
ขอบคุณมากนะคะ
ไอ้กิ๊บมึงเคลียร์สิ
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณ
เอาใหม่อ่ะ
มึงเมื่อกี้อะไรนาฮีนาฮีอะไร
ขอบคุณคุณพี่มากครับ
ก็กูบอกเนี่ยพูดภาษาอินเดียนาโฮนาเฮนามึงซินาฮีไอจอยนาฮีนาฮีนาฮี
ดีได้ด่าไอ้จอยไม่ได้ด่าไอ้จิ๊บ
เออไอจิ๊บนาฮี
นายฮีไปว่าอะไร
นาฮีแปลว่าน่ารักดีน่ารักดี
โอ้โหน่ารักดี
เออภาษาอินเดียเนี่ย
ผมก็เคยเรียนภาษาอินเดียมา
อ่ะแล้วมึงอะไรมึงอะไรอ่ะ
อากพัดกระลำปีพีกระลำปัดอีดงทอง
ไอ้ อะไรนะ
มึงจะ
ไอ้จิ๊บ
ทะลึ่งหรือเปล่าเนี่ย
นี่นี่กูไปไปถึงพระ
เรื่องที่ไหนเล่า
ไม่ทะลึ่งยังไง
หลานหลวงมึงด่ากูอะไรเนี่ย
เออ
ก็พี่กระลำปัดมาเป็นมากระลำปีอีดงทอง
นี่มันแปลว่าอะไรล่ะ
สวยจริงๆแม่แบบสวยแบบผู้หญิงสง่างามสวยมากสวยมาอีดอกทอง
นี่เห็นไหมลิ้นมึงพันกันแล้วไอ้ลิ้นสองแฉกมึงไปสาบานต่อหน้าวัดแก่แล้วมึงพูดจริงๆนะ
ก็พูดเรื่องจริง หรือจะไอ้นี่ล่ะ
อะไร
แต่แล้วอะไรกงชางเย็น
เฮ้ย
อะไรวะ เฮ้ยที่นี่จังไรมีคนชอบว่ะ
สันดาน มึงนี่
แปลว่า
อะไร
คุณดูดีไปทั่วตัวเลยดูดีมากมาก
นึกจะพูดที่
พูดหัวเราะหาเสียงเหรอ
นึกจะพูดที่อะไรก็พูด
แม่ฉากนี้ดูขี้
มึงไป เกประเภทไหนก็ไม่รู้
อะไร
ฉากนี้ดูขี้โจ๊กไปก่อนเดี๋ยวก็ดูโจ๊กเต็มๆ
มันจะเป็นแล้วมันจะตายแล้วมันจะอะไรแล้วมันจะดีจะลองดูทีมันจะเป็นยังไง
โอ้แล้วลงตัวด้วย
ทำอะไร
โอ้โหเล่นของแล้วครับท่าน
จะไม่ให้กาลีเข้าแล้ว
สิบหกหกสามสิบห้าละไอ้ที่ว่าละ
จ้า
ออกไป
มันใหญ่ได้ไง
จึ๊บจึ๊บ
อาสมปโทพระไม่ยอมเป็นผัว
ไม่ยอม
อาสมปโทพระไม่ยอมเป็นผัว
ไม่ชอบ
และน่าใช่เลยนะหนูเป็นบ้าผู้ชาย
เอา
ดูมัน
เอาแล้วกำลังเรียกเจ้าแม่กาลีเข้าทรง
เอาเอา
เป็นปอบหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
ดู
ลืมเลยเอา
ดูมัน
ไอ้
มันจะ โอ้ย มันจะปั้มหรือจะมากินไส้อยู่เนี่ย
แดกแล้วแดกแล้ว
โอ้ยเสียงมัน
เราชมกันต่อไปท่านผู้ชมที่เคารพครับเรื่องราวเหตุการณ์จะเป็นเช่นไร